สวัสดีทุกท่านทุกคนครับ พี่น้องป้องปาย ว้าย มีสมจะเฮ็ดหยัง
ต้มปลาค่อใส่ผักติ้วตัวค่ะ
ปะโถ ปะโถ
ไว้นะ ใส่ผักติ้ว
ต้มปลาช่อน
เอ้ย เบิ่ง
ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ปะโถ
อยากนำบ่พี่น้อง ข้ามท่งมาเด้อจ้า
แซ่บทะลุฟ้า เอิ้นเทวดามากินนำหมดแล้วพี่น้อง
เออ มาเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
ปะโถ ปะโถ ปะโถ
เดี๋ยวก่อนนะจ้ะ
คักขนาด เบิ่ง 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 เบิ่งแต่ละคนนะ เฮ้ย แบบกดลวงๆ แล้วพี่น้องป้องปาย ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ มาเบิ่งมาแยงครับ เป็นกำลังแรงใจให้ ใส่เกลือลงไปนำหน่อยหนึ่ง ปะโถ ปะโถ
คนได้แล้ว เพราะว่ามันเดือดแล้ว
ต้มปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ บ่ใหญ่ปานใดดอก ส่ำแขนนี่แหละ
พอได้กินได้อยาก ใส่พริกแห้งเลย
พริกขั่ว พริกแห้ง
ตัดๆ ใส่ ใส่ข่าอ่อน
ข่าอ่อนใส่ลงไป เอ้ย แซ่บ ดึงหูออก กระหยอกกระหยอกพุ่นละพี่น้อง ขอบคุณ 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 ใส่ผักติ้วลงไปพี่น้อง พุ่นนะ เอ้ย คักคักคัก ผักติ้วใส่ลงไปแล้ว
ชิมก่อน ชิมก่อน
เอา
หอมเปรย์ลงเลย เอา เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวหอมเปรย์ไป
ปิดไฟบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย พี่น้อง
เอามาเบิ่งมาแยง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปาย
เอ้ย พี่น้องเอ้ย
กดลง
เบิ่งปลาค่อ
เอาปิดฝาหม้อ ปิดไฟ
ปิดอยู่เตามันก่อน ปิดอยู่ทาง
คักขนาดพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณด้วยครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง เป็นกำลังใจให้ ปิดฝาหม้อแล้วพี่น้อง เอาฝาหม้อขึ้น
ปิดมันขึ้นแล้วมันดับ
เบิ่งอยู่ที่ปากกันนะ วับ <laughs> ปิดลงไป เอาปิดสนิทพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนครับผม เอามาเบิ่งมาแยง ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์แหน่เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้นำแหน่ เพื่อสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป ตอนนี้เอามาติชมว่าเป็นแนวใด มาคอมเมนต์ มาแชร์ เอาล่ะพี่น้องนะ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับ ไปแล้วครับ ลำลาไปจาก ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยง ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยู่เย็นเป็นสุขทุกท่านทุกคนครับ